สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่จะมาพาทำเนสวิต้าซีรีส์เลยค่ะวันนี้นะคะเน่ก็จะมาพาทำมัทฉะเนสวิต้าปั่นโกโก้เนสวิต้าปั่นแล้วก็กาแฟเนสวิต้าปั่นค่ะก็ถ้าที่เห็นอยู่นะคะแน่นอนเลยต้องรู้เลยนะคะว่าส่วนผสมก็จะแบบนี้เลยค่ะมีเนสวิต้าเน่ใช้เป็นเนสวิต้ารสดั้งเดิมนะคะก็คือถ้าหากว่าใครมีแบบรสอะไรอยู่ก็ลองใช้ดูก็ได้นะคะแต่ว่าเน่ลองทดลองด้วยรสนี้รสเดียวนะคะแล้วก็จะมีมัทฉะค่ะนี่เป็นมัทฉะของ Oriental Coffee นะคะมัทฉะ 100% มีผงโกโก้ค่ะก็เป็นผงโกโก้ 100% เหมือนกันนะคะของ Oriental Coffee เรานี่แหละแล้วก็มีกาแฟสำเร็จรูปนะคะเผื่อว่าสำหรับใครที่แบบจะทำทานที่บ้านง่ายๆหรือว่าทำขายแบบง่ายๆก็ลองดูค่ะเน่ก็เลยใช้เป็นกาแฟของเนสกาแฟนะคะมีนมสดค่ะรสจืดของเมจิแล้วก็มีนมผสมนะคะนมผสมก็คือถ้าเป็นนมข้นหวานก็หมายความว่านมข้นหวาน2กระป๋องบวกด้วยนมข้นจืด1กระป๋องนะคะแต่ว่าในคลิปนี้เน่เอาแบบเอาสำเร็จรูปเลยค่ะก็คือเป็นนมผสมแบบสำเร็จรูปเลยของ B&F Creamer นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าค่ะเริ่มต้นซีรีส์แรกนะคะก็คือเป็นซีรีส์ของมัทฉะก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นเมนูมัทฉะเนสวิต้ากันค่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นเราทำนมผสมตรงส่วนของนมก่อนนะคะนี่ก็จะใช้นมเนี่ยค่ะที่3ออนค่ะ เสร็จแล้วนี่จะใส่นมผสมนะคะนมผสมเนี่ยเราจะใช้มาที่2ออนครึ่งนะคะ เอาหวานนิดนึง อันนี้ก็คือออนครึ่งนะคะ แล้วก็อีก1ออน คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเนี่ยก็จะมาทำตรงตัวมัทฉะนะคะ ใส่น้ำมานะคะที่2ออนค่ะผงมัทฉะ2ช้อนชานะคะ พอลองชั่งดูแล้วก็คือ2ช้อนชานี่ก็จะประมาณ5กรัมค่ะใส่มาเลยนะคะ2ช้อนชาแบบทีสปูนเบเกอรี่อย่างเงี้ยค่ะใส่มา1 2แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันเสร็จแล้วค่ะนี่ก็เทเนสวิต้านะคะใส่ลงมาเลยค่ะ ผสมกับมัทฉะเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วเราก็มาเทใส่โถปั่นได้เลยค่ะทั้ง2สูตรนะคะ นมกับนมผสม มัทฉะกับ Nesvita เนสวิต้าเขาก็มีกลิ่นหอมของเขานะคะเนี่ยหอมแบบนมธัญพืชธัญพืช เสร็จแล้วค่ะเพื่อให้เครื่องดื่มปั่นของเรานะคะดูพรีเมียมมากขึ้นค่ะเน่ก็เลยใส่เป็นผงปั่นนะคะของดาวินชีค่ะมาที่1ช้อนตวง หรือประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครไม่มีผงปั่นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะก็เอาที่เรามีที่เราสะดวกเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งนี่ก็จะใส่มาที่ประมาณ1แก้วเนี่ยค่ะ ใส่ไปเลย ปิดฝาปั่นค่ะ ใช้เป็นโปรแกรม Milkshake 25 วินาทีค่ะ เรียบร้อยค่ะสีสวยไหม มา ดูกัน สีสวยเนาะมีความแบบเขียวมัทฉะ โอเคค่ะเราก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับเมนู มัทฉะเนสวิต้าปั่นค่ะซีรีส์ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นโกโก้เนสวิต้าปั่นกันนะคะก็เหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเน่มาทำนมก่อนนะคะก็ใช้นม3ออนเหมือนเดิมค่ะ จริงๆจะบอกว่าสูตรเหมือนกันเลยนะคะเราแค่เปลี่ยนตรงส่วนของ มัทฉะโกโก้แล้วก็กาแฟเท่านั้นเองค่ะทีนี้พอเราได้นม3ออนแล้วนะคะเน่ก็จะใส่นมผสมค่ะ ที่2ออนครึ่ง2ออนครึ่งนะคะอันนี้ก็1ออนครึ่ง แล้วก็อีก1ออนนะคะก็คือถ้าหากว่าใครที่ใช้เป็นนมข้นหวานข้นจืดมาผสมกันนะคะเท่ากับว่า2ออนครึ่งเนี่ยก็คือ75 ml ก็จะเป็นนมข้นหวานนะคะ50 ml แล้วก็ข้นจืด25 ml แล้วก็ถ้าเราชอบหวานมากหวานน้อยเราก็ ปรับหวานมากหวานน้อยเพิ่มนมผสมอะไรพวกนี้ได้เลยนะคะนี่ก็คือเน่คำนวณมาแล้วว่าหวานขนาดเนี้ยกำลังโอเคค่ะ ค่ะทีนี้ก็ต่อไปเราก็จะมาทำโกโก้นะคะ โกโก้เนี่ยก็จะใส่ผงโกโก้ที่1ช้อนนะคะ1ช้อนตวงเนี่ยค่ะพูนๆหน่อยก็ได้ชอบโกโก้เข้มๆก็ พูนๆนิดนึงค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ พอเราคนโกโก้เข้ากันแล้วค่ะ เราก็เหมือนเดิมค่ะเท Nesvita ลงไป1ซองนะคะ เทลงไปเลย คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็มาใส่โถปั่นนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงปั่น1ช้อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็คือถ้าหากว่าใครไม่ได้มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใครมีก็ใส่ลงไปค่ะ เครื่องดื่มเราจะได้พรีเมียมนะคะ แล้วก็เรียกว่าไม่แยกชั้นกัน ดื่มได้เหมือนเดิมหมดแก้ว น้ำแข็งค่ะ นี่นะคะ1แก้วพูนปิดฝา แล้วเราก็ปั่นค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โกโก้เนสวิต้าปั่นไหมน่าทานเนาะ เราก็โกยเลยค่ะ เสร็จแล้ว ได้มาอีก1แก้วแล้วนะคะ ซีรีส์โกโก้มาแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เมนูต่อไปเดี๋ยวนี้จะทำเป็นเมนูกาแฟค่ะสำหรับบางท่านที่ชอบกาแฟนะคะ เมนูกาแฟค่ะเน่เริ่มต้นนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เรามาใส่ส่วนผสมของนมกันก่อนนะคะ เพราะว่าคือเน่อยากจะใช้ความน้ำร้อนนะคะมาใส่กันเนสวิต้าหลังสุดเลย เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่เละมากนะคะ นม3ออนค่ะเหมือนเดิม แล้วก็นมผสม2ออนครึ่งเหมือนเดิมค่ะ ก็คือนมข้นหวาน 50 ml นมข้นจืด 25 ml นะคะ อันนี้1ออนครึ่ง แล้วก็อีก1ออน คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็น้ำร้อน2ออน ผงกาแฟค่ะของเนสกาแฟนะคะ1ช้อนตวงค่ะ ก็1ช้อนตวงเต็มๆพอดีพอดีอย่างเงี้ยนะคะ นี่ใส่ไปเลย เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ตามด้วยเนสวิต้า1ซองนะคะ พอคนเข้ากันแล้วนะคะ ก็ มา ใส่โถปั่นเลยค่ะ เอานมใส่มาก่อนเลยนะคะ ตามด้วยกาแฟค่ะ แล้วก็ผงปั่นนะคะ 1 ช้อนเหมือนเดิมค่ะ น้ำแข็ง 1 แก้วนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็ปั่นได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ กาแฟเนสวิต้าปั่น ได้มาแล้ว เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ ง่ายๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะว่าเราก็จะได้เป็น Nesvita ซีรีส์เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นมัทฉะโกโก้แล้วก็กาแฟค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเราจะได้มารสชาติเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มต้นที่มัทฉะนะคะ วิดีอ่ะ คือมันจะมีความเป็นแบบหอมมัทฉะนะคะ แล้วก็คือยังไงซะมันจะมีความเอกลักษณ์ของกลิ่นนมของ Nesvita ค่ะ ที่มันยังคงอยู่นะคะ แล้วก็เรามาได้ความหอมของชาความเข้มของมัทฉะเข้าไปด้วยค่ะ เนว่าแก้วนี้ดีงามมากเลยอ่ะ อร่อย อร่อยแล้วทำง่ายเห็นไหมคะ เป็นหลอดดีกว่า ทีนี้มาดูโกโก้กันนะคะ เข้มข้น ดี โกโก้คือแบบว่า คือมีความเข้มของโกโก้ค่ะ คือเข้มข้นเลยอ่ะ คือเหมือนกินโกโก้ปั่นปกติเลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีความอย่างที่บอกค่ะ มีความกลิ่นของเนสวิต้าค่ะ โผล่ขึ้นมานะคะ มาดูกาแฟกันบ้าง กาแฟทานง่ายมากเลยอ่ะ กลายเป็นว่าเนสกาแฟมาทำเมนูแบบนี้แล้วอร่อยนะ เหมือนแบบอารมณ์ประมาณลาเต้ปั่นนะคะ แต่ว่าเป็นลาเต้ที่แบบว่า มีความหอมเนสวิต้าเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ เนสก็มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับเนสวิต้าซีรีส์ค่ะสำหรับท่านที่ขอเข้ามานะคะ ก็หวังว่าน่าจะชอบแล้วค่ะ ถ้ายังไงชอบหรือไม่ชอบมาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะคะ หรือว่าอยากจะให้เนสมาแชร์เรื่องอะไร อยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรก็ยินดีมากๆเลยค่ะ คอมเมนต์ข้างล่างมาได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงานค่ะ กด Subscribe Oriental Coffee Channel ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Nesvita Series ค่ะ อร่อยทุกแก้วเลย ขอบคุณค่ะ